ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อสำราญ อินทศรอยู่บ้านโคกหมู่ 5ตำบลห้วยพุก อำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรค่ะ สาเหตุที่เลือกลูกประคบคือจะมารักษาตัวเองค่ะ คือมาประคบที่แขนที่มันจุดที่มันปวดอะค่ะ มันก็หายมันคลายปวดไปได้ค่ะ ก็เลยชอบอยากได้แต่ทีนี้พอดีจังหวะผู้ใหญ่เขามาแนะ
แทนไง
<laughs> ฝึกอบรมค่ะ ก็เลยเลือกของวิชาลูกประคบค่ะ
ไม่เคยรู้ว่าลูกประคบทำไงเลยอยากจะรู้วิธีการทำว่าส่วนผสมเขามีอะไรมั่งอะไรมั่งจะได้มาทำใช้ในหมู่บ้านเผื่อมีใครจะมา ให้เราไปทำให้อะไรเงี้ยมาสั่งว่าเขาทำยังไงอะไรยังไงเขามาถามเราจะได้บอกเขาว่าสูตรผสมมีอะไรมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย
โครงการนี้เนาะทำสมุนไพร ลูกประคบ สำหรับ ทางนี้ก็ จะสนับสนุนเริ่มต้นก็คือ จะร่วมกันปลูก สมุนไพรแล้วก็ หางบประมาณ ต่างๆที่มีในหมู่บ้านเนาะก็คือ สาธารณประโยชน์ของกองทุนหมู่บ้านเพื่อที่จะมีงบประมาณแล้วก็สมุนไพรพร้อมก็จะประสานอสมเนาะเกี่ยวกับ ผู้สูงอายุ ในหมู่บ้านเรา ที่ มีการปวดแข้งปวดขาอะไรประมาณต่างๆ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อจันทนาหมายเขตกรค่ะ มีโอกาสได้ไปฝึกอาชีพทำไข่เค็มที่สำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรค่ะ หลังจากได้ไปอบรมแล้วได้กลับมาทำตามสูตรและ ลองชิมอร่อยมากค่ะ จึงได้ลองมาทำเป็นอาชีพเสริม คิดว่าจะหารายได้เสริมในครอบครัวค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายกงธนูพิลึก ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 บ้านสายยชีตำบลเนินปออำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตร ในฐานะที่เป็นผู้นำชุมชน ต้องดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้มีคุณภาพที่ดี สำหรับครอบครัวที่มีรายได้น้อย ก็จะสนับสนุนให้มีทักษะอาชีพ เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับครัวเรือน และสนับสนุนทุนชุมชนในการสร้างอาชีพอย่างต่อเนื่อง เมื่อมีรายได้ก็จะส่งเสริมให้มีการออมกับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านสายชีต่อไปครับ
ชื่อสายลุงพงเจริญ อยู่บ้านเลขที่ 10/1 ตำบลหนองพระอำเภอวังไสภูนจังหวัดพิจิตรค่ะ ตอนนี้อยู่ 3 คน ก็อาชีพหลักก็คือทำสวน ปลูกผักทำสวน ก็หลากหลายชนิดค่ะ ก็มีชะอมมีพริก มีมะเขือ มี บวบ มีมะระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นหลัก ที่ทำส่ง ก็คือผู้ช่วยมาชวนมาถามว่า ไปทำอาชีพเสริมกันไหม ไปฝึกอบรมทำอาชีพเสริมไหม ก็เลยบอกก็จะมีตัวให้เราเลือก ที่เลือกอาชีพไข่เค็ม เพราะเป็นวัตถุดิบหาง่าย ในท้องที่มันมีวัตถุดิบพวกไข่เค็มพวกอะไรเงี้ยหาง่าย ไข่เป็ดแล้วก็ของที่จะใช้หาง่าย เพราะว่าแถวบ้านมันจะพอมี แล้วก็เป็นอาชีพเสริมเพื่อสร้างรายได้ให้ครอบครัว แล้วก็ลดค่าใช้จ่าย เพื่อแล้วเราก็มาเพื่อคนในหมู่บ้านอยากทำเราก็ชักชวนกันทำแล้วก็มาช่วยกันทำแล้วก็จะได้มีรายได้เสริมแต่ละคน แต่ละครอบครัวจะได้มีรายได้เสริม เพื่อภายภาคหน้าเผื่อเราไม่มีอะไรทำอะไรเงี้ยเราก็ยังมีอาชีพนี้คือช่วยรองรับเราแบ่งเบาภาระเราได้นิดหน่อยทำกินทำอะไรอย่างนี้ในครอบครัวได้ขายได้ในเขตชุมชนข้างเคียง หรือข้างหมู่บ้านข้างๆ ร้านค้าตลาดนัดเรามีอยู่เราก็ทำแล้วเราไปลงขายได้ เพื่อเป็นอาชีพเสริมของเราอีกทีนึง ที่ทำมานะคะก็สูตรนี้ไข่เค็มไอโอดีนอร่อยเด็ดค่ะ
ที่จะฝึกทำมะนาวคะทำเนี่ย
อ๋อเนี่ย
สูตรนี้เพราะมีไข่เค็มมีอะไรตั้งหลายอย่างเนาะ
อืม
เออทำไมถึงอยากทำมะนาว
ก็
ตอนนั้นมีมะนาวใช่ไหม
อ่ามีมะนาว
เออก็เลยเลือกสูตรนี้
เลือก เลือกตัวดีแหละ
เออเออแต่พอทำแล้วเป็นไงคะเป็นยังไงบ้าง
ก็ทำยากหน่อยที่แรกอะยังไม่รู้สูตร
อ่า จ้ะ
พอรู้สูตรแล้วก็ทำง่ายแล้ว
ทำง่ายแล้วเนาะแล้วรสชาติเป็นไงนะคะ
ก็ออกขมๆหน่อยดีหน่อยมันก็กินดีแหละ
จ้ะ กินดีเนี่ยเนาะแล้วเรามีวัตถุดิบใช่ไหมมีวัตถุดิบอันนี้ใช้มะนาวเราเลยใช่ไหม
อ่า ครับ
โอ้เยี่ยมเลยอะนะภูมิใจไหมคะภูมิใจไหม
มะนาวเอง อ่า ก็ภูมิใจแหละ
เนาะได้ทักษะเพิ่มอีกหนึ่งอาชีพถูกไหมคะ
ครับ
เนาะ